เฮ้ย มาโผล่ที่นี่ได้ยังไง <laughs> ไม่เป็นไร ตอนแรกกะว่าจะไม่อัดคลิปนะ ตอนแรกเราก็ไม่รู้นะ ก็คิดไปคิดมา เอ๊ะ เออ กูอัดดีกว่า <laughs> แล้วเราก็ได้อัดคลิป อ่า นี่เป็นอะไรนะ ห้องไฮไลท์ เขาสร้างอะไรนะในโหมดทั่วไปเกาะสวรรค์ใช่ไหม แล้วเราก็มาสุ่มเจอเว้ย มาสุ่มเจอ แล้วก็เลยคิดว่า เออ กูอยากเล่นกับเขาบ้างนี่มากูลองยิงกับเขาบ้างสิว่าฝีมือกูจะตึงขนาดไหน เออทั้งทั้งที่แบบรู้อยู่แล้วว่าตัวเองกาก <laughs> เออ ไป ต่อฮะ ต่อฮะ ตอนนี้พร้อมยิงแล้ว มา ใครจะมา มาดิ เดี๋ยว ว่าแต่ที่นี่ไม่มีคนไม่ใช่เหรอ เอ้ย เมื่อกี้มีตัวหนึ่งอ๋อ มันน่าจะไป อันนี้แล้วมั้งลงสีแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร เราไปหาต่อบนพีค แต่ทว่าที่นี่อาจจะมีไม่มีจริงดิ โห อุตส่าห์คาดหวัง ไม่เป็นไรขึ้นพีคดีกว่า เฮ้ย หนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวัน แล้วกูก็มาเล่นวันนี้ วันนี้วันศุกร์ด้วย เออ เย็นนี้ เย็นนี้น่าจะเล่นอีก เย็นนี้น่าจะไปไลฟ์สด วันนี้ขอลงตรงนี้ก่อน ว่าแต่เราเล่นสองหนึ่งจนเราขึ้นไดหนึ่งแล้ว <laughs> เราอยากลองว่าไอ้ไอ้ไดหนึ่งที่มันขึ้นมาได้ด้วยสองหนึ่งเนี้ยมันจะตึงแค่ไหนอะโหลแต่คิดว่าน่าจะมีนะ มา มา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  มาดิ เฮ้ย ไอวอ นั่นไง มีจริงด้วย มา เฮ้ย <laughs> มา มาสู้กับข้าสักตั้งมา มา เฮ้ย มันสู้กันอยู่เหรอ ใช่ไหม ใช่ไหมอ่ะ อุ้ย คิดว่าอีกนานอ่ะ ถ้ามันสู้กันอ่ะ งั้นเราตัดเลย <laughs> ในที่สุดก็รู้ผลแล้วสินะ แกสองคนเนี่ย มาเดี๋ยวข้าจะเป็นคู่มือให้เอง มา มาวัดฝีมือกันหน่อย ไปไหนแล้ว มา อ่า ทางนี้ ปัง ต่อเลยแล้วกัน ร้อนฮะ อยาก อยากยิงคนมาตั้งนานละ กูหามาตั้งแต่อยู่ริเวอร์ไซด์แล้ว มา ปัง ไม่โดนเอ้ย เฮ้ย มัน อ้า ไม่ไป <laughs> มันไม่ไป เอ้ย ทำไมมันต้องมีไอ้ damage สีขาวๆด้วยอะ คาถาผิดมั้ง แต่มันไม่ตายหรอก ใช่ไหม สองขีดแล้ว มา มา เฮ้ยติด มา ไปไม่ได้เดี๋ยว มา ปังไม่โดดไม่ไอ้อืดอืด ปังไม่ตาย ปังไม่ตายปังไม่ตายอือหือ อือโอ้มุมโคตรสวยเลยยิงไม่โดนได้ไงวะ โอ้ บึ๊บ อีกแล้ว โห มาดิ ฮัช ฮัช เฮ้ยทำไมวันนี้คุณเล่นอย่างนี้เนี่ย <laughs> อ้าเสียวหัวเสียวหัวเสียวหัว ปึก โห นานว่ะ <laughs> เอากันไม่ลงจริงๆ อือหือโดนไปทีนึง อือหือ เปี้ยงไม่ตาย นานเว้ย นานแท้ เขาเขาจุกเก่งหรือกูกาก เฮ้ยโดนไปเม็ดหนึ่ง มาดิโดนไปเม็ดหนึ่งโดนเม็ดหนึ่งแล้วมาดิ กูก็เล่นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันเสียวหัวเนาะ มา ชึบ หุยเกือบไปแล้วดีเซิร์ตเหลือเม็ดสุดท้ายใช่ปะนี่ไงมาดิ เปี้ยงแตกฮะ อ่ามา เอ็งใช่ไหมมา ตอนนี้เหลือ หนึ่งหนึ่งแล้วมา พร้อมฮะพร้อมฮะ มาดิ เอออุ้ย ตัวนี้น่าจะตึงอยู่นะ ตึงอยู่นะตึงใช่ไหมตึงใช่ไหม ปิช มา เปี้ยงเออแตกไปซะ <laughs> เป็นไงดูนี่ดูสองตาเต็มสองตาเลยอ๋อเหรอ <laughs> แจ๋วอ่ะเอ้ยกูได้ที่หนึ่งมาได้ยังไงวะเนี่ย โห สุดยอดอ่ะ ครั้งแรกของวันนี้ อืมอ้าวแล้วกูก็เด้ง ห้องนั้นหายไปไหนแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร เอาไว้ค่อยเล่นตามใหม่ก็ได้